นะครับเหลี่ยมนี้นะครับเป็นเหลี่ยม เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ชิงเงินรางวัล สองพัน บาทนะครับ ขานอกท่วมนะครับ
เอาไปครับล่องหาทีเอาไปครับล่องหาทีเลย
ท็อป โอ้ยปาดดีนะครับ เหลี่ยมนี้ข้ามได้หมดนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ โอ้ยเหยียบดีนะครับตรงนี้
เอ๊ะ เขาเสมอฟังพูดอีกมึงรับป่ะเนี่ย เอาไหมเอกหนึ่งร้อย
เสิร์ฟแต่ข้ามฟรีนะครับ
แม่
เนี่ย
เอาค่าเดินมาหน่อยนึง ศูนย์ศูนย์อยู่นี่ ว่าได้ยินนะ ว่าได้ยินเลยว่ะ เอ๊ะ
ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ ยกมา โอ้ ลูกนี้ขึ้นเหยียบดีนะครับ ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ ออก หนึ่งศูนย์นะครับ เจ้านุเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟบีนะครับเจ้านุนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับสองศูนย์ <laughs> จะเฮ่ยังเตี้ย เฮ่ไปก่อนเสิร์ฟมาโอ้เอาละครับ เอาละครับลงท้ายคอร์ดนะครับลูกนี้ ยกมา เหยียบดี ชิง สี่ เค เสียไป ยกมา เหยียบดี หนึ่งต่อสองนะครับ ออกนะครับพวกนี้ เตะดี นี่เป็นคู่เอกของรายการนะครับ ขานอกท่วมนะครับผม <laughs> หยอด โอ้หยอดดีนะครับลูกนี้ โอ้โห สองเท่านะครับ เตะ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ เจ้านุนะครับผม สวัสดีครับ น้องอ๋อยนะครับผมให้กำลังใจนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ชิงเงินรางวัล สี่ เค นะครับผม ขานอก โอ้โห คนไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ว่าขานอกท่วมนะครับ จับกันเยอะนะครับ สามสอง เปิดมายก โอ้ยดีนะครับตรงนี้ อันนี้อะไรสด อันนี้วิดีโอ เพราะอันนี้จะเอาลง YouTube อันนี้ก็ อันนี้อันนี้ลงเพจ
มาครับ อ๋อ
อะไรอันนี้อันนี้ไปเบิ้งเลยสดๆนะ
ครับผม
ว่าสิเบิ้งเห็น
เป็นวิดีโอ
วันไปฟังคอเดือดกันนู่นน่ะ
บ่ครับ
ขานอกท่วมเลย
แม็กไม่ได้ไปเลย
อู้ขานอกท่วมเลยคู่ไทยเขาเอาเขาคนขับมาเป็น
ครับ
มามาเป็นตัวขาที่นี่เอาตัวยกเอาเอกโทโบบัดเดียว
อ๋อ
เอกโทโบกันเขาติ๊กติ๊กอะ
อืม
ตัวยกอะที่มันโมเมนยกธรรมชาติคือจังงองเด้ ยกแข้งอะ
ครับ
ซุกกลางขากันด้วยน่ะ ปาดดี โอ้ขานออกได้เสียหลายหวานวังโค
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง ห้าหมื่นท่านนะครับ
มาแล้วครับเด้อซุปเปอร์แม็กมาแล้วนะครับผม ซุปเปอร์แม็กนะครับ เดี๋ยวอัน
ต่อไปนี้ท่านเข้าสู่สนามตะกร้อคอกวัวนะครับ
อ่าขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวอัน เอฟ ซี มา เอฟ ซี หลายเนี่ย
ครับผม
ปัชรีนี่ เอฟ ซี เจ้านะ
โอ้โหซุปเปอร์ต้อมเหยียบลูกนี้นะครับ
อันเงินเฟซบุ๊กออกแล้วเด้วันก่อนน่ะ
สองสอง สามสองลิปเปิลเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟแมวเด้านะครับ โป่งลาง
เฮ้ยระวังระวังระวังแก้เสื้อ
ดีครับลูกลงครับ
แกจะซื้อขึ้นมาอาจารย์ แกซื้ออี จะบอกก่อนแล้วเด้อ
ป๋าแบตแบตเบิร์ดแล้วครับ
โอ้ได้ได้ ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
แบตหมดนะครับ
ยัดให้เลย เอ่อ
โอเล่เสิร์ฟนะครับ
เก็บไปเนี่ย เราก็กดมองไอ้ ไอ้ที่ว่าไอ้วิทย์นะ เก็บวิทย์ ปัก เออ ครับผม โอเคครับผม
โอเค สามสามครับโอเล่เสิร์ฟ ลิปโป้ตั้ง
ล้น โอ้ลูกนี้นิ่งขนาดเลย
โอ้ลูกหล่นแม่บางหัน
เออลูกล้นงาม
เบิกเบิกตะกร้อนะ ชวนเบิกตะกร้อนะ
ผมไม่ได้
สามสาม ลิปโป้เสิร์ฟนะครับ ไม่ข้ามนะครับลูกนี้
อย่าลืมเขียนใบเบิกนะ
สามสามโอเล่เสิร์ฟครับ โอ้โหเทพต้อมเปิดแตกนะครับลูกนี้ โอเล่นำแล้วนะครับสี่สาม ฮะ ครับหาขายปลาแดกก่อน ครับ
ทุเรียนขายมาแล้วพี่
ครับผม โอเล่เสิร์ฟต่อนะครับสี่สามโอ้โหตัดยอดลูกนี้นะครับอย่าทำนะครับลูกอย่างนี้ไม่มีใครเขาทำหรอก
กินซักได้เลยกัน
ครับผม โอเล่มวยหม่องนะครับ ลิปโป้เสิร์ฟลูกนี้ครับสามสี่ โอ้โห ไม่ขาดก็บุญแล้วเน็ตครับลูกนี้ สี่สามครับ โอเล่เสิร์ฟนะครับ ลิโป้ตั้งขึ้นต้อมร้อยแรงมาเตะลูกนี้โอ้โห ครับ เขาเรียกลูกเตะควายตายครับลูกนี้
หายแล้ววะ
สวัสดีครับ ด้านไหนด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาต้องการปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเขื่อนลำปาวมาแล้วนะครับเด้อรถไปบ่ฮอดจอดมาถึงเดินมาดักควักเมื่อเลี้ยงก็ได้นะครับเด้อ
แน่นอนนี่เยอะ
โอ้โหโอเล่ตั้งลูกนี้ครับโอ้โหซุปเปอร์นุตั้งขึ้นนะครับ ต้อมเตะลูกนี้
โอ้ได้แล้วครับ
ไม่แตกก็ติดเน็ตครับโอ้โหลูกนี้นะครับ โอเล่นี่สมคำเขาลือจริงๆนะครับโอเล่
ฝากฝากดีเดียวอะ
มียังมาเพียงชีพตัวนี้มั้ย
โอเล่เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ลิปโป้รับตั้งขึ้นต้อมร้อยแรงมาเตะลูกนี้โอ้โหลูกเตะควายตายนะครับ แล้วไงบ่เนาะเกมสิบห้าคือไปเตะยี่สิบเอ็ดล็อกรถ
อ่ะพี่คำพี่ยังล็อกกันโดนก็
เกมสิบห้าเลยบ่ ค่าสนามฝั่งละ สองพันนะครับ
เอ้ยมันจัดบ่อยโอเล่ครับ
<laughs> สากหูไวเลยว่างั้นนะ สามสี่ลิโป้เสิร์ฟนะครับ เตียงซุปเปอร์ท็อปตั้งขึ้นครับโอเล่เขาลือเตะลูกนี้โอ้โหต้อมร้อยแรงมารับไม่อยู่นะครับ
โอ้โหฉายาแน่นอนเลย
ต้อมร้อยแรงมานะครับ
โอ้
โอเล่เสิร์ฟนะครับ เปียงต้อมเปิดลิโป้ตั้งขึ้นตะก้อเออเฮ้ยโอเล่ได้แต่ยืนงงในดง ลิโป้เสิร์ฟนะครับ สามสี่ลูกเสิร์ฟแมวเด้านะครับ เสิร์ฟเปียงโอ้โหเปลี่ยนเน็ตหน่อยนะครับเปลี่ยนเน็ตหน่อยครับ
เด็ดขาไปเลยเจ้
ขาดหมดแล้วเน็ตครับลิโป้เสิร์ฟ โอเล่เขาลือเสิร์ฟครับเปียงโอ้โห
โอ้ก็ได้เข้าขาแล้ว
เสิร์ฟอย่างนี้แถวบ้านก็แบบเหลือแต่หำ
เอาแล้วเอาแล้วบัดเดี๋ยวเอาแล้ว
สวัสดีครับคุณปูครับผมแม็กบิลครับ แม็กบิลไม่ไหวแล้วครับแม็กบิล บิลตอนนี้บิลไป เดินสายอยู่โคราชครับยังไม่กลับมาเลย
แม็กหันมาเป็นแอดมินแล้วบ่
ผมหันมาเป็นแอดมินแล้วครับ ปูรูปหล่อครับ ลิปโป้เสิร์ฟลูกนี้ครับซุปเปอร์ท็อปตั้งขึ้นนะเซครับโอเล่คำเขาลือโอ้โห
ขานอกเดินในฟันเลย เดินเบอร์
ห้าสามโอเล่เสิร์ฟครับเปียงลิโป้ตั้งขึ้นเซครับต้อมร้อยแรงม้าสับลูกนี้ เซครับลิโป้ตั้งขึ้นต้อมร้อยแรงม้าเตะออกครับโอ้โหเข้าป่าเข้าดงมาแล้วนะครับ หกสามครับ โอเล่เสิร์ฟครับ เปียงหยอดครับ ไม่แตกก็หายครับอือหือเกี่ยวหลังเท้าครับเน็ตขาดไม่ขาด เออเฮอลิโป้ลากไปซุปเปอร์ต้อม ท็อปตั้งขึ้นนะครับโอเล่ครับติดเน็ตไม่ติดโอ้โหติดหลังเท้าครับซุปเปอร์โน
โอ้โห
ต้อมร้อยแรงมาเคลียร์ไปโอเล่เปิด ท็อปตั้ง ใส่เข้าไปโอ้โห
เก็บได้สองโอ้โห
เทิบ ซันแบ็กโอ้โห
มาจบที่ลูกนวดเนี่ย
ติดสายเกือบบ้างไงนะ
เกี่ยวสองลูกรวดเลยวะ
โอ้ลิโป้แม่งคือแน่นอนแท้
เออ
สามหกครับลิโป้เสิร์ฟนะครับ เปียงซุปเปอร์ท็อปเซนะครับโอเล่ ปาดหายนะครับโอ้โห ปาดอย่างนี้เหลือแต่หำครับ
รับนับปีไม่ค่อยดี
สวัสดีครับเสียโอ โอเล่เสิร์ฟนะครับ เปียงครับโอ้โหหลังเท้าครับ ตะกร้อแตกครับเออเฮ้ยหลังเท้า
โอ้โหมีการเกี่ยวกันครับ
หายไม่หายเปียงเออเฮ้ยสวยครับลูกนี้
อ๋อ
สุดยอดจริงๆครับท็อปโอเล่ครับ
ได้หยอดเลย
เกมสิบห้าเลยบอกครับ ปาดคือปเตะยิบเอ็ดลอกโลด
อ๋อเป็นประมาณได้ป่ะเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไก่เข้าครับโอ้โหออกไก่นะครับแถวว่าเรียกออกไก่นะครับ
อ๋อ เออออกไป
โอเล่เสิร์ฟนะครับ เปียง อืมลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ สามเจ็ดนะครับ
เออเล่ก็แตกได้
ซุปเปอร์นุเสิร์ฟ
จังกู
ซุปเปอร์นุเสิร์ฟนะครับ เปียงซุปเปอร์ท็อปเซนะครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากนะครับ
เนาะ
ริมเส้นเลยนะครับ
ไอเดียวเนี่ยไอเล่ก็แตกได้ถ้าเปิดไม่ออก
โอเล่แตกครับ
แต่ก็ ยังเสิร์ฟได้หมดแหละแต่ก็ทีนี้รับยาก
สี่เจ็ดครับ สวัสดีครับคุณปู ปูปูเป็นไงเนาะสบายดีปูปู ร่ำรวยแล้ววะ
เสิร์ฟไปเล่ไม่ควร
สี่เจ็ดครับ ลิปโป้เสิร์ฟนะครับ ซุปเปอร์ท็อปเปิดโอเล่ครับใส่ลูกนี้เออเฮ้ย หมดสิทธิ์รับนะครับ ถ้าได้หงายท้องขึ้นไป ครับผมเจ็ดสี่ครับ โอเล่เขาลือเสิร์ฟนะครับเปียงครับซุปเปอร์ต้อมโอ้โห แต่ว่าเขาเรียกเปิดอาดลาดครับเปิดอย่างนี้ แปดต่อสี่ครับ โอเล่เขาลือเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟบลูทูธครับเออเฮ้ยซุปเปอร์นุตั้งขึ้นต้อมร้อยแรงมาเตะเปี้ยงเออเฮ้ยลูกนี้หมดสิทธิ์รับนะครับ สี่แปดลิปโป้เสิร์ฟ เปี้ยงอือหือลูกนี้หายไปกับซอสเปี้ยง แปดสี่โอเล่เสิร์ฟ อือหือลูกนี้นิดเดียวครับติดเน็ตครับ อะไรครับ นี่ปะวะ